ฤกษ์แพศยาต้องขายตัวหรือ ในทางโหราศาสตร์มีฤกษ์ที่ชื่อว่าเทศาตรีฤกษ์ซึ่งมักจะถูกเรียกว่าฤกษ์แพศยา แล้วก็ตีความหมายไปในทำนองนั้นนะครับ เพราะหมอดูส่วนหนึ่งก็จะเชื่อว่า คนที่เกิดเทศาตรีฤกษ์นี้ ต้องขายตัวขายบริการ หรือทำงานทำนองนั้น จึงเรียกว่าฤกษ์แพศยา จริงๆ แล้วเทศาตรีฤกษ์นี้ ถ้าเทียบกับความหมายของดวงดาวทางโหราศาสตร์ ก็จะสอดคล้องกับดาวราหู และดาวแบคคัสที่เกี่ยวข้องกับการเป็นตัวแทน การเป็นนายหน้า การทำงานที่เกี่ยวข้องกับการเงิน การบัญชี หรือเกี่ยวข้องกับตัวเลขทั้งหลาย ผมเคยอ่านตำราโบราณนะครับ พบคำว่าเทศาตรี เขาอธิบายว่าเกี่ยวข้องกับการเดินทาง การเจรจา การต่อรอง ก็ทำนองเดียวกับการเป็นตัวแทน การเป็นนายหน้านั่นแหละครับ แล้วทำไมเทศาตรีฤกษ์นี้จึงถูกเรียกว่าเป็นฤกษ์แพศยา หรือฤกษ์ขายตัวขายบริการไปได้ ก็เพราะสมัยก่อนผู้หญิงต้องอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือน ผู้หญิงคนไหนเที่ยวเดินทางไปนู่นมานี่บ่อยๆ ก็จะถูกมองว่าไม่ดี ดังสำนวนที่บอกว่าเจ๊กลากไปไทยรากมา ซึ่งเป็นความหมายในทางลบนะครับ แต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปผู้หญิงทุกวันนี้ทำงานนอกบ้านเก่งไม่แพ้ผู้ชาย ดังนั้นคนเกิดเทศาตรีฤกษ์ไม่ควรถูกจำกัดอยู่ในความหมายแบบแคบๆเดิมๆ ตามที่ถูกเรียกว่าเป็นฤกษ์แพศยา ฤกษ์ผู้หญิงขายตัว แต่ควรจะทำนายไปตามความหมายหลักๆที่กว้างขวาง คือคนเกิดฤกษ์เทศาตรี ก็จะต้องเกี่ยวข้องกับการเดินทาง การเป็นตัวแทน การเป็นนายหน้า การเจรจาการวางแผน การต่อรอง แต่คนที่ทำอาชีพขายบริการ ก็สามารถเกิดในเทศาตรีฤกษ์นี้ได้นะครับ